พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม อย่าสนใจคนอื่น อย่าเอาคนอื่นมาใส่ใจ หลีกเร้นในวิเวกให้มาก เหล่าธรรมชน ในธรรมะขั้นพื้นฐานนั้น ต้องสนใจผู้อื่น เมตตาผู้อื่นบ้าง ในธรรมะขั้นกลางนั้น ต้องเที่ยงธรรมเพื่อประโยชน์สุขทุกฝ่าย แต่ในธรรมะขั้นสูงเพื่อหลุดพ้นนั้น ต้องไม่สนใจผู้อื่น และไม่เอาใครมาใส่ใจ เพราะการเข้าพระนิพพานนั้น เป็นการเข้าเฉพาะตนของใครของมัน หลังจากที่เมตตาการุณมนุษย์มามาก ในพัฒนาการระดับต้นและกลางแล้ว คงเห็นแล้วว่า มนุษย์ทั้งหลาย นอกจากจะแบกถังขี้กายแล้ว ยังเป็นโรงงานผลิตขี้ใจอีกไม่รู้หยุด เช่น ขี้เกียจ ขี้เก๊ก ขี้โม้ ขี้โอ่ ขี้อวด ขี้งก ขี้หวง ขี้หึง ขี้หลี ขี้เมา ขี้ปด ขี้โมโห ขี้รำคาญ ขี้บ่น ขี้เบื่อ ขี้หลง ขี้ลืม สารพัดขี้ใจที่มนุษย์ผลิตออกมาทุกวันอย่างไม่หยุด ผู้ใดจะไปล้างขี้ให้ผู้อื่นไม่ได้หรอก ขืนพยายามจะถูกกิเลสเขาต่อต้านและกัดเอา แต่หากมีคนมาล้างขี้กาย เช่น ขี้โคลนที่เลอะเทอะให้ ย่อมมีความดีความชอบ แต่ขี้ใจนี่แปลก หากไปพยายามล้างขี้ใจให้กัน ย่อมทะเลาะกัน กัดกัน ดังนั้นจงตั้งหน้าตั้งตาล้างขี้ใจของตนเอง และอย่าสนใจขี้ของคนอื่น ใครอยากแบกขี้ก็เป็นเรื่องของเขา เราไม่อยากแบกก็รีบล้างออกเสีย ดังนั้น เพื่อให้ธรรมะเจริญก้าวหน้าโดยไม่ถอยหลัง เมื่อจิตเริ่มเป็นหนึ่งแล้ว จงหลีกเร้นในวิเวกให้มาก เมื่อรักสงบมากๆ จักเป็นที่สนใจ และมักถูกชักชวนให้เข้าฝูง โดยอ้างว่าการอยู่คนเดียวไม่ดีโดยประการต่างๆ เมื่อนั้นจงมั่นคงและพิจารณาความจริงที่ว่า แม้พระพุทธเจ้าและผู้บรรลุธรรมแต่พุทธกาล กึ่งพุทธกาล และกาลปัจจุบัน ล้วนบรรลุในวิเวกทั้งสิ้น คนที่ไม่กล้าอยู่คนเดียวนั้น มีอยู่สามจำพวก คือ พวกขี้ขลาดหนึ่ง พวกเสพติดหมู่คณะหนึ่ง พวกไม่อยากบรรลุธรรมอีกหนึ่ง ดังนั้นจงหลีกให้ห่างไกลชนเหล่านั้น แล้วซ่องเสพที่อยู่ ที่นั่ง ที่นอนอันสงัด ตามคำสั่งพระพุทธบรมครูเท่านั้น แต่หากหาที่อันสงัดไม่ได้ จำเป็นต้องอยู่กับผู้อื่น จงเลือกอยู่กับพระอริยะ หรือผู้มุ่งอริยภูมิด้วยกันเท่านั้น ไม่อยู่กับผู้อื่นที่ไม่ปรารถนาอริยะ เพราะจะพากันหลงทิศผิดทาง และกระทบกระทั่งกันโดยง่าย แต่หากอยู่กับพระอริยะเจ้า ย่อมปลอดภัย